ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้หาเรายังไงเปิดโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุด U23 ปีดวลกับศึกฟีฟ่าเดย์มิถุนายนจากทั้งหมด 23 รายชื่อโดยลงสนามอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนะฮะใกล้เข้ามาถึงแล้วซึ่งจะพบกับฮ่องกงชุด U23 ปีและก็ UAE ชุด U23 ปีในวันที่ 4 และก็วันที่ 10 มิถุนายนโดยหนึ่งในนักเตะแกนหลักสำคัญของทีมชาติไทยยุคนี้นำทัพมาโดยเอราวัณการาดิเย่ปีกจอมทะลุทะลวงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสวัย 19 ปีจากโอลิมปิกลียงสโมสรยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสเปิดโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุด U23 ปีดวลศึกฟีฟ่าเดย์มิถุนายนจาก 23 รายชื่อในครั้งนี้เริ่มที่ผู้รักษาประตู ศิรัฐวุฒินะฮะวงเรือนคำจากสโมสรสิงห์เชียงรายก่อนหลังก็จะเป็นบาริชชูทองจากสโมสรบีจีปทุมทีกวินจันศรีจากสโมสรเมืองทองชนพัฒน์บัวพันธ์จากสโมสรนาราคลับจากญี่ปุ่นพลเอกมณีกรจากสโมสรพีทีประจวบ FC กลางรับก็จะเป็นสินธราบุญล่าจากสโมสรการท่าเรือ FC กองกลางเกมรุกก็จะเป็นพงศกรสาขาโสภาจากสโมสรราชบุรี FC และก็เสกสรรนารตีจากสโมสรบุรีรัมย์ส่วนกองหน้าก็จะเป็นเอราวัณการเย่จากสโมสรโอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสธนาวุฒิโพชัยจากสโมสรหนองพิษ FC และก็สยามยับจากสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะต้องดูกันต่อไปก็ได้กันถ้าเกิดจัดแผนระบบนี้ทากายุกินิชิคายะนะผมต้องมีแผน2แผน3แผน4อย่างแน่นอนก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด U23 ปีกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแพทริกไคเวิร์ดเรียก3แข้งไทยลีกติดทัพการูด้าดวลกับจีนอะไรก็ญี่ปุ่นนะเมื่อแพทริกไคเวิร์ดนะฮะยอดกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียประกาศรายชื่อนักเตะ 32 คนเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกรอบ 3 2 นัดสุดท้ายที่จะพบกับทีมชาติจีนและก็ญี่ปุ่นโดยมีนักเตะที่ค้าแข้งในต่างประเทศติดทีมมามากถึง 19 รายรวมถึงแข้งเทพจากไทยลีก 3 คนสำหรับนักเตะจากไทยลีกที่มีชื่อติดทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้นั้นประกอบไปด้วยปราตามาอาหารแบ็กซ้ายจากเทโรแบงคอกฮัสวามินัสนาวีมังโกรัมแบ็กขวาจากการท่าเรือ FC เซนส์เพนตินามาจากแบ็กซ้ายคนใหม่ของบุรีรัมย์ทีมชาติอินโดนีเซียจะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวในวันที่ 26 พฤษภาคมก่อนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติจีนในวันที่ 5 มิถุนายนและก็บุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 10 มิถุนายนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเพื่อจะชี้ชะตา เส้นทางสู่ฟุตบอลโลก 2026 ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟุตซอลหญิงไทยอยู่โถที่ 2 ก่อนจะจับฉลากแบ่งกลุ่มชิงแชมป์โลก 2025 โดยฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยอยู่โถที่ 2 ในการจับฉลากแบ่งกลุ่มศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 7 ธันวาคม ซึ่งทัพโต๊ะเล็กชบาแก้วภายใต้การคุมทีมของโค้ชโอธนาธรสันทนประสิทธิ์ชุดสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้ารองแชมป์เอเชียมาครองเป็นสมัยแรกพร้อมกับคว้าสิทธิ์ในการลุยฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายช่วงปลายปีนี้โดยไทยอันดับที่ 5 ของโลกมีโอกาสจะแซงขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 ของโลกด้านสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าจะแบ่งโถทีมวาง4โถตามอันดับโลกทำให้ไทยจะเป็นทีมวางในโถที่ 2 ส่วนการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม คัดเอาทีมแชมป์กลุ่มรองแชมป์ผ่านไปเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายกันต่อไปในครั้งนี้ระดับโถทีมวางก่อนจะจับฉลากแบ่งสายฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 บินต่อไปนี้ โถที่ 1 จะเป็นของฟิลิปปินส์ที่เป็นเจ้าภาพ บราซิล สเปน โปรตุเกส โถที่ 2 จะเป็นอาร์เจนตินา ไทย อิตาลี โคลัมเบีย โถที่ 3 จะเป็นอิหร่าน ญี่ปุ่น โปแลนด์ และก็นิวซีแลนด์ โถที่ 4 จะเป็นโมร็อกโก แทนซาเนีย แคนาดา และก็ปานามา โดยทีมที่อยู่ในทวีปเดียวกันจะไม่ถูกจับฉลากร่วมสายเดียวกันในรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้โปรดิโก้นะครับผมโอกาโต้เนี่ยกำลังจะกลายมาเป็นแข้งคนใหม่ของมาเลเซียนะ เมื่อทีมชาติมาเลเซียเตรียมจะได้โปรดิโกโฮกาโตก่อนหน้าชาวอาร์เจนตินาจากสโมสรซีดีอเมริกา ทีมในลีกสูงสุดของโคลอมเบีย โอนสัญชาติมาร่วมทีมในเร็ววันนี้ ซึ่งหอกในวัย 29 ปีรายนี้เจ้าของความสูง 180 เซนติเมตร เกิดเติบโตที่เมืองบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินาค้าแข้งอาชีพตั้งแต่ปี 2014 ที่บ้านเกิด จากนั้นก็ย้ายไปค้าแข้งที่เม็กซิโก ชิลี และก็โคลัมเบีย ล่าสุดในครั้งนี้โดยสื่ออาร์เจนตินาเองก็ได้เปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลัง เชื้อสายของโคสกาโต เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งโฮกาสโดเนี่ยมีสายเลือดคุณยายที่เป็นคนสัญชาติมาเลเซียทำให้เจ้าตัวนั้นสามารถเลือกเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียได้ ทางด้านของสมาคมฟุตบอลมาเลเซียหรือว่า FAM ก็ไฟเขียวตอบรับโฮกาโดในการจะเข้ามารับใช้ทีมชาติแล้ว เหลือเพียงแค่เคลียร์ในเรื่องของเอกสารหนังสือเดินทางเท่านั้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการที่เกิดขึ้น ส่วนผลงานของโปรดิโกโฮกาโดเนี่ยกับต้นสังกัด CD อเมริกา ฤดูกาลนี้ลงเล่นทั้งหมด 20 นัด ยิงไป 8 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์สำหรับโรดิโก โฮกาโดลุ้นลงสนามนัดแรกให้กับทีมชาติมาเลเซีย เปิดรังพบกับทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 กรุ๊ป F นัดที่ 2 วันที่ 10 มิถุนายน เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามบูกิจจาริลสเตเดียม กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียนะ เป็นแต่ว่างานนี้เนี่ยผมก็ถือว่ามีเชื้อสายคุณย่าอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เขาจะย้ายมาเล่นร่วมกับมาเลเซีย อนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง 3 วัน 3 เกม 3 ถ้วย และความเป็นไปได้ที่บุรีรัมย์นั้นจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในครั้งนี้เป็นไปได้หรือไม่ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งบุรีรัมย์นะฮะสโมสรฟุตบอล ตัวแทนของประเทศไทยกำลังเดินหน้าในการล่าโทฟี่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งภายในเดือนพฤษภาคมเดือนเดียวพวกเขาก็ได้บทสรุปของฤดูกาลนะว่าจะจบด้วยการรับถ้วยรางวัลกี่ใบ ซึ่ง 3 เกมต่อจากนี้ไปจะเป็นการชี้ชะตาว่าทัพปราสาทสายฟ้าจะเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ได้หรือไม่ เพราะถ้าทำสำเร็จพวกเขาก็จะเป็นสโมสรแรกในสยามประเทศที่ได้ 4 แชมป์ในช่วงซีซั่นเดียว โดยโปรแกรมในการลุ้นแชมป์ของบุรีรัมย์มีดังต่อไปนี้ โดยศึกช้อปปี้คัพนะฮะพุธที่ 14 พฤษภาคม ชิงชนะเลิศนัดที่ 2 พบกับกงอันฮานอยที่ประเทศเวียดนาม ส่วนช้างศึก FA คัพวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม ชิงชนะเลิศพบกับเมืองทอง และรีโวลีกคัพวันที่ 31 พฤษภาคม ชิงชนะเลิศพบกับลำพูนวอริเออร์ โดยงานนี้มาเริ่มที่1กันก่อนก็แล้วกัน ปัจจัยสู่เป้าหมาย บุรีรัมย์คือสโมสรที่กระหายต่อความสำเร็จอยู่เสมอ เพราะเมื่อมองจากหน้าของสถิติในการคว้าแชมป์มีเพียงแค่ฤดูกาล 2009 2010 2019 และก็ 2020 เท่านั้นที่พวกเขาไร้โทรฟี่ใหญ่ติดมือ ซึ่งการที่มีความปรารถนาอยู่ตลอดเวลานี่เอง เป็นเชื้อไฟให้กับปราสาทสายฟ้าต่อยอดความยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่อง แต่ไรก็ตามกับถ้วยที่เหลืออยู่ 3 รายการ พวกเขาเองต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งแตกต่างกันออกไป ดังนั้นแล้ว สิ่งที่จะทำให้ขุนพลซอกกราวไปถึงจุดหมายปลายทางจึงแบ่งเป็นข้อๆในครั้งนี้ เริ่มจากที่ประสบการณ์ในการเกมใหญ่นะฮะ โดยผู้เล่นของบุรีรัมย์เกือบยกชุดนั้นต่างก็ผ่านการกดดันมาแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับทางด้านของตัวนักเตะเอง ยิ่งการได้ธีราทรบุญมาทันมา หายเจ็บกลับมากำกับแดนกลาง ยิ่งทำให้ทัพปราสาทสายฟ้าน่ากลัวขึ้นหลายเท่าตัว ขุมกำลังเชิงลึกด้วยความที่ต้องลงเล่นหลายรายการในช่วงซีซั่น 2024 พวกเขาจึงนำเข้าสมาชิกใหม่มากมาย โดยเฉพาะแข้งต่างชาติที่ย้ายมาสลับสับเปลี่ยน เพื่อจะให้ทีมมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด ซึ่งตลอดทั้งฤดูกาลปราสาทสายฟ้าก็โรเตชั่นจนได้ลุ้น 4 แชมป์เดบันไปในครั้งนี้ ข้อต่อมาข้อที่ 2 งานนี้นะผมวิเคราะห์คู่ต่อสู้นัดชิงชนะเลิศกงอันฮานอยศึกช้อปปี้คัพจุดแข็งของพวกเขาอาริอาโดโปรกิงรู้จากฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีนักเตะเวียดนามวิ่งสู้ฟัดตลอด 90 นาทีพร้อมกับการเข้าสกัดที่หนักหน่วงบวกกับโควต้าต่างชาติที่ยกระดับทีมอย่างชัดเจนเลยนะส่วนจุดอ่อนด้วยความที่นักเตะนำเข้าของกงอันฮานอยจากเกรดพรีเมียมมันจึงทำให้เกิดการระยะห่างกลางทางความเข้าใจกับเกมกับผู้เล่นเวียดนามที่แม้จะฟิตปังแต่ในแง่คุณภาพนั้นไม่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์การแข่งขันได้ผลเสมอจากนัดแรกทำให้บุรีรัมย์นั้นไม่เสียหายมากนักเพราะจะได้กลับมาเล่นที่ช้างอารีนาซึ่งทำให้พวกเขาได้เปรียบทั้งหมดอยู่ที่ฝั่งของทัพปราสาทสายฟ้าแล้วแต่ว่ากระนั้นก็ไม่อาจที่จะประมาทคู่จากต่อกรจากแดนเหงียนเช่นกันเนื่องจากว่ากงอันฮานอยมีอเล็กซานเดอร์โปกิ้งเป็นเฮดโค้ชอีกทั้งนักเตะเวียดนามก็มาพร้อมกับแรงขับเคลื่อนที่จะล้มสโมสรไทยในครั้งนี้ให้จงได้ โดยโอกาสที่บุรีรัมย์จะชนะนะฮะหากแก้ pressing จนทำให้กงอันฮานอยเหนื่อยหน่ายที่จะวิ่งบีบพื้นที่ได้รวมไปถึงไม่หงุดหงิดใจจะไปกับการสกัดที่หนักหน่วงทัพปราสาทสายฟ้าจะพิชิตโทรฟี่ช้อปปี้คัพและก็ประกาศศักดาความเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้ทันทีเลยนะ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ